ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ni no Kuni Wrath of the White Witch นะครับ ซึ่ง EP นี้เราก็จะต้องไปเรียนรู้ หลังจาก EP ที่แล้วที่เราทดสอบความสามารถทั้ง 3 อย่างนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปเรียน Metamorphosis คืออะไรก็ไม่รู้ไปเดี๋ยวเราไปลุยเลย เยี่ยมมาก นี่คือเวลาที่จะสอนนายเกี่ยวกับ Metamorphosis มันน่าเบื่อแต่ว่าฟังอย่างตั้งใจล่ะ ฉันจะไม่อธิบายซ้ำหรอกนะ ถ้ามองดูก็จะเห็นว่า Familiar ต้องการที่จะ Metamorphose เพื่อเหตุผลนั้นนายต้องการแค่อย่างเดียวตรงนี้คือ Sundrop นี่คือหนึ่งในศาสตร์ของการรักษา ให้เราเอาให้มันกินเหรอ อ๋อ นี่ไง น้องตุ๊กเราต้องการ โอ้อีโวได้ งำงำงำโอ้ เป็นไมตี้ไม เอาชิบหายแล้วกินไปแล้วอย่างนี้ มันเก่งไปเนี่ย เคมีร่างสามอีก แต่เขาให้เป็นซันไลท์มาก็น่าจะต้องให้น้องนี่แหละกินตัวอื่นไม่น่าจะกินได้ ฉันว่าฉันอธิบายทั้งหมดไปแล้ว โอเค ฟังดูน่าเบื่อ แต่ว่า สามารถถามได้ที่ Telling Stone โอเค มันถูกบันทึกลงใน Telling Stone แล้วต่อไปนี้เราถ้าเราอยากรู้แบบลืมไปว่าต้องทำยังไงก็ไปถาม Telling Stone โอเค เราต้องกลับไปที่อัลมามูน แล้วก็เขาจะไปโชว์ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ได้ skill มา2 skill เองสรุป ไป เอา วิ่งออกมาไม่ทันไร ภูเขาไฟระเบิด นี่มันไม่ดีเลย ควันเต็มไปหมดเลย ควันแก่ มันมี ภูเขาไฟอยู่ทางตอนใต้ของ ใช่ไหม เวส เวสนี่ใต้หรือตกนะ เซาท์สีใต้ เวสตะวันตก เป็น ฉันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แต่บอกได้เลยว่านี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไม ที่นี่ทั้งหมดถึง ยอดเยี่ยมแล้วก็อบอุ่น เพราะว่ามีหิม เพราะว่ามันมีภูเขาไฟไงล่ะ โอเค ถ้าภูเขาไฟระเบิดแบบนี้ก็เอามามูลก็อาจจะตกอยู่ในอันตราย เราต้องไปที่โอสโมกี้ก่อน โอเค เราต้องไปเพื่อช่วยเหลืออัลมามูน แต่ว่าดิปปี้บอกว่าถ้าเราเดินผ่านทะเลทรายแบบนี้เราจะโดนเผาไหมอะ ลองไป แทนที่จะไป เอามามูนเราต้องไป โอส โมกไปแบบดูกลุ่มควันเงี้ยเหรอ
We can do this!
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เหมือนจะมาถึง โอสโมกี้และภูเขาไฟลูกใหญ่ๆที่อยู่ใกล้ๆกับอัลมามูนเรามาเพื่อจะ save อัลมามูนนะ ให้รู้ว่าข้างในมีอะไร อาจจะได้ไฟกับ guardian ของภูเขาไฟอีกหรือเปล่า มีจุด save แบบนี้ ที่นี่คือโอสโมกี้ เป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยไฟ ว้าว ฉันเคยเห็นมันแค่จากในเมืองน่ะ ไม่เคยมาใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลย อย่ายืนอยู่ตรงนี้ นี่มันไม่ปลอดภัยรอบๆนี้ ต้องหายใจกว้างๆ โอเค ดูนั่นสิลาวา พวกนักเวทสามารถเอาชีวิตรอดได้ในสภาพแบบนี้หรออะไรเงี้ย ไม่ต้องกังวลหรอก พวกเราจะช่วยกัน โอเค ทำมันด้วยกันเหมือนกับการทดสอบ เอเซอร์บอกใช่แล้วล่ะ ได้ โอเค save เรียบร้อย จะแช่แข็งลาวาอย่างนี้เลย เอา นั่นมันใหญ่มาก เราไม่สามารถหยุดได้ตอนนี้ต้องรีบไปหลบ ไปหยุดอะไรกันตรงนี้เร็ว อะไรอ่ะ จับถอยหลังเลยเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เหมือนจะมาถึงยอดเขาแล้วนะ โอ้ยอย่างไกล มีจุดเซฟดีเลย ไป ลุยลุยลุย ไปดูกันมีอะไรเกิดขึ้น นี่คือจุดสูงสุด แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของ Old Smoke นี่มันดูเหมือนกับจุดจบของโลกเลย ก้อนหินนั่นเกิดอะไรขึ้น อะไรนะ เอา
You came, boy,
ในที่สุดก็
as I knew you would.
มาสินะเด็กน้อย ฉันรู้ว่านายทำอะไรมา
Is that?
Flipping
นั่นชาดา
I have a little trial of my own.
ฉันมีการทดสอบเล็กๆน้อยๆของฉันให้กับนาย มาแล้ว วิ่งหนีได้ไหม มันเป็นไฟอะเราต้องเล่นนกน้องนกกวินหรือเปล่า
Esther! I'll give it my all. Here goes.
ตีดอกละ4โอ้โห
Oliver! Roger!
เดี๋ยว ผิดแล้วล่ะโอลิเวอร์นายจะเอาคาถาไปตีเขาอย่างนั้นไม่ได้ สาวไปสาวไป จะรู้ได้ไงว่าอันไหน เดี๋ยวนะ มีพ่นไฟไม่เป็นไร Even big beetle like hit have weak spot. Only boy try to get round to back of it and attack it tail. ให้ตีที่หางเราเป็นจุดอ่อนไหนลองสิ โอ้ จุดอ่อนอยู่ที่หาง นี้เราก็ใช้ skill ไปเลยดิ ก็12แล้วมันก็จูกหลบเราไงไม่ให้เราตีหางมัน เชี่ย เอ้ยขอไปข้างหลังหน่อย ตีโดนแต่งขา โดนกระทืบ โอ้โหตีเข้าดอกละ2อนาถมาก เอาหันหลังให้พี่อย่างงี้ ฟอสไหม นี่โดนขาซ้าย ตุกตีข้างหลังมัน ดอกละ30ครึ่งหลอดแล้วเพื่อน แล้วมันก็หมุนหลบเรา ตีลู แล้วมึงวิ่งไปไหนแล้ว หลบได้ไหมเนี่ย หลบได้หลบแบบหลบเลยอ่ะ อู้เจ็บจัง จูก่อนนะจูก่อนนะ น้องก็เล่นซะ skill mana จะหมดเลย หลบมาสิไปยืนตรงไฟทำไมวะ เอเธอร์แม่งอย่างกรวก เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปหลบ โอ้ย ตายแน่เลยน้องเอเธอร์เนี่ย มึงรู้จักกันไหมเนี่ย เอ้าแล้วเรากันแล้วทำไมเราถึงโดน damage วะ แตก กันทันไหมเนี่ย ไม่ได้กันโอ้โห โดนฟรีเลย32 เราต้องใช้โอลิเวอร์ฮิลไปเรื่อยๆนะ โอ้โห นี่ขนาดกันแล้วนะเนี่ย สวย ตีจากข้างหลัง เฮ้ย อย่าโดนไฟมันดิ นี่ easy แล้วปะเนี่ย คนที่เล่นแบบ hard นี่คือเขาเล่นกันยังไงวะ ถามจริง ตีหางมัน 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 โอเค ขัด skill ได้ สวย เอากดฮิต โอ้โห น่าจะเก็บไว้ฮิว ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน โอ้ย อีกนิดเดียวเพื่อนมันจะตายแล้ว เดี๋ยวเราต้อง ปล่อยทางนี้หน่อย โอเค กดไม่ทันอีกแล้ว แล้วใครจะรู้ว่ามึงจะ skill อะไรวะ แล้วมึงก็ skill ใหญ่2อัน3อันติดกัน สวย มันตายแล้วปะ ทำอะไรอะ ไอ้ยา เอา แล้วไปตีอย่างนั้นหินก็ตกสิ อ๋อ ให้มันตกใส่ วินี่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่มันฆ่า monster เนี่ย ทุกทีมันต้องเดินกลับเข้าป่า เดินกลับ เข้าไปข้างในอะไรอย่างงี้ นี่พี่แก เอาหินทับเลยเหรอ Spirit of the Flame โอ้เวลอัพรัวๆ มอตาน จัดการเรียบร้อย พวกกลุ่มควันหยุดแล้ว มันไม่น่าจะหมายถึงว่า The Smoke หมายถึงภูเขาไฟหยุดแล้วนั่นแหละ ฉันคิดว่าเราสามารถ จัดการมันได้แล้ว เราสามารถช่วยเอามามูลเรียบร้อย แต่ว่าแล้วเรื่องของชาดาล่ะ อย่าไปคิดมากเลย เราไม่มีใคร เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน จนกระทั่งได้ถึงรู้สึกถึงพลังงาน รู้สึกถึงพลังของเขา อย่ากังวลไปเลย เขาก็จะเข้ามาขโมยชิ้นส่วนของหัวใจอีกครั้ง แค่พวกเราอย่าอยู่คนเดียว ใช่ เราต้องคิดเกี่ยวกับงานที่ชาดากำลังทำอยู่ สิ่งที่ชาดากำลังทำอยู่ โชคดีที่เราหนีกันมาได้ เอเธอร์บอกขอบคุณมากที่ช่วยผนึกภูเขาไฟนี้อีกครั้งโอลิเวอร์ ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอกเอเธอร์ แน่นอนฉันจะทำเพราะว่า นั่นคือบ้านของฉัน ถ้ามันถูกทำลายอะไรเงี้ย เราก็จะไม่สามารถช่วยผู้คนที่เอามามูลได้ ไม่ต้องขอบคุณหรอก เพราะว่าเราอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างนี้ โอเค เราต้องกลับไปที่ออมามูล อะไรอ่ะ อุ้ย รอบนี้มีวาร์ปให้กับเอามามูลเลยเหรอ เดี๋ยวดูซิ โอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยว EP หน้าเราไปเจอกันที่อัลมามูนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ